ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะ ก็กลับพบกับบีมอีกแล้วในช่อง Unicorn Rainbow เย้ วันนี้เนี่ยบีมก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้ว วันนี้อยู่ในช่วงแกะพัสดุเนาะ ก็ บีมสั่งพัสดุมาเนาะ เป็นของบีมเอง แล้วก็เป็นของที่บีมสั่งมาให้น้องในวันปัจฉิมด้วย น้องบีมเนี่ยอยู่ป.6 แล้วก็จะปัจฉิมสิ้นเดือนนี้เนาะ บีมก็เลยสั่งของตัวเองมาด้วย แล้วก็ของน้องชิ้นหนึ่งของบีมชิ้นหนึ่งเนาะ ก็ ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะ ก็ รอแป๊บเดียวเองส่งจากร้าน ในชื่อร้านนั้นอะเป็นร้านติ่งเกาหลีนะทุกคนติ่งไทยแลนด์ชื่อร้านเนาะ สั่งใน Shopee ชื่อร้านติ่งไทยแลนด์เป็นพวกติ่งเกาหลีต่างๆเนาะ อันนี้น้องเราอะตอนแรกมัน ชอบพี่เจเจกฤษณภูมิใช่ไหมเนี่ย แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาชอบจองกุ๊ก BTS อีก ก็คือเลยก็ปัจฉิมก็ให้จองกุ๊กน้องละกัน แล้วก็ของน้องอีกคนนึงที่บีมสั่งมาให้ เป็นของปัจฉิม เดี๋ยวรอประมาณ 23-24 มีนาเนาะ ของจะมาส่ง นี่จะเป็นพัสดุ นั่นเอง นี่เลย อันนี้เราสั่งแบบเก็บเงินปลายทางนะทุกคน ประมาณนี้ แพ็คของมาดีมากจริงๆ เราสั่งไปทั้งหมดราคา 93 บาท เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่โฟกัส ใช่ มันไม่โฟกัส เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยไป เรามีคัตเตอร์นะทุกคน นี่คัตเตอร์ เป็นรูปใครไม่รู้ แต่ที่รู้คือวง BTS เราก็จำไม่ค่อยได้เนาะ เรามาแกะกันเลย เขาก็มีแม็กให้อยู่นี่ว่ะ 1 2 3 ไม่ต้องใช้ละคัตเตอร์ ได้แล้ว และเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูก่อน อันนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าเราสั่งอะไร นี่ เย่ อุ้ยแพ็คมาดีมาก นี่เลย แพ็ค อันนี้มาด้วย เดี๋ยวเราแกะกัน ก็ต้องใช้คัตเตอร์อยู่ดี หาที่แกะก่อนนะ เรียบร้อย ได้แล้ว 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 โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่ออก ได้แล้ว แกะยากจังเลยอะ แต่เขาแพ็คดีจริงนะ แกะยากก็คือแพ็คดีนั่นแหละ ได้แล้ว นี่เราให้ทุกคนดูก่อน อุ้ยมีของแถมให้ด้วย นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อน นี่เลยจะเป็นของแถม BTS นะทุกคน อันนี้จะเป็น J-Hope นี่เขาแถมให้ เป็นรูป J-Hope ใช่ปะ J-Hope หรือ Suga J-Hope มั้ง เนาะ ใช่อยู่เนาะ อันนี้ใครอ่ะ พี่วีเหรอ ไม่ใช่ ใครไม่รู้ ช่างมันเถอะ ใครวะ ใครวะ คนนี้ใครอ่ะ เอ๊ะ แต่เขาแถมมาให้ทั้งสองอันเนี่ย ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งมากันดีกว่า นี่เลย แพ็คมาดีมาก จะเป็นนี่ เป็นการ์ดใสของ BTS เนาะ เป็นการ์ดใส เป็นการ์ดใสที่แบบเหมือน อันนี้เป็น Facebook เนาะ เป็นการ์ดใส ราคา 27 บาทเนาะ ต่อแพ็ค แพ็คหนึ่งมี 8 ชิ้น 8 คนนั่นเอง 8 8 7 คน แล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นรูปรวมเนาะ เราสั่งแบบเป็น เดี๋ยวเราขอดูแป๊บหนึ่ง โอเค ก็สั่งมา2อัน เราต้องเลือกดูก่อนว่าเราจะเอาอันไหน จะให้น้องอันไหน แล้วก็เราจะเอาอันไหน เดี๋ยวเรามาดูทีละอันกันเนาะ เดี๋ยวดูอันไหนก่อน ดูอันนี้ก่อนละกัน นี่ อันนี้ เย้เดี๋ยว โอ้ย อันนี้จะเป็นขุ่นๆนิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นพี่จิน นี่เลย มีเขียนชื่อไว้อยู่ พี่จิน เป็นแบบ นี่ ต่อมา เป็นพี่วีนะทุกคน มือสั่น ต่อมาเป็นจองกุ๊ก นี่เลยจองกุ๊ก อันนี้จีมิน อันนี้เป็นภาพรวม BTS เนาะ ภาพรวม อันนี้ชูก้า ชูก้า แป๊บนึงนะ อันนี้ชูก้าปะหรือเจโฮป งง หน้าตาเขาเหมือนกันมาก ใครวะ นี่ชูก้า อันนี้เจโฮป นี่เจโฮป แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นแรปมอนนั่นเอง RM แรปมอน เป็นไง มีการจูบกุหลาบ แล้วก็เซตที่2จะเป็นตัวนี้ นี่เลย เซตที่2อันนี้จะเป็นแบบ Facebook เนาะ มี Facebook มีคนกดไลค์ มีคอมเมนต์อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นพี่จิน แซบเวอร์ แล้วก็นี้เป็นภาพรวม นี่ภาพรวม อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ชูก้าปะซูก้าปะชูก้ามั้ง น่าจะใช่ แล้วก็นี้เป็นเจโฮป อันนี้เป็นจิมิน จิมิน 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 อันนี้พี่วี ดูสิ มีเรนโบว์อยู่ข้างหลัง พี่วี แล้วก็อันนี้เป็นจองกุ๊ก จองกุ๊ก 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 แล้วก็คนสุดท้ายเป็นแรปมอน RM แซบเบอร์ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย